กาญจนบุรี สองผู้ต้องขังชาย ปีนกำแพงเรือนจำหลบหนี ระดมกำลังกว่า ห้าสิบ นายไล่จับทันควัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผู้ต้องขังชายของเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีจำนวนสองราย ได้ก่อเหตุปีนกำแพงด้านหลังเรือนจำ ซึ่งอยู่ติดกับถนนสายพัฒนาการ ก่อนจะวิ่งหลบหนีไป โดยมีเจ้าหน้าที่ของเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีไล่ติดตามไปอย่างกระชั้นชิด ก่อนจะสามารถจับกุมตัวได้หนึ่งราย บริเวณริมถนนพัฒนาการ ทราบชื่อ คือนายมินซอชาวเมียนมาผู้ต้องขังคดีลักทรัพย์ วิ่งหลบหนีเข้าไปภายในชุมชนเจ้าแม่กวนอิม ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี ทางเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี จึงได้ประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี จำนวนกว่า ห้าสิบ นาย กระจายกำลังกันออกติดตามค้นหา กระทั่งเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที จึงสามารถจับกุมนายนัท นักโทษคดียาเสพติดอีกหนึ่งคน ที่หนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ภายในท่อระบายน้ำ ที่อยู่ภายในชุมชนได้สำเร็จ เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนำกลับเข้าไปภายในเรือนจำทันที ผู้สื่อข่าวได้สอบถามกับนายภาคภูมิหอละเอียด เจ้าหน้าที่กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นผู้ที่พบนายนัทกำลังหลบซ่อนตัวอยู่ภายในท่อระบายน้ำ โดยนายภาคภูมิให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่า หลังจากเจ้าหน้าที่ค้นหาอยู่บริเวณภายในชุมชนเจ้าแม่กวนอิมได้ระยะหนึ่ง ไม่พบตัวของนายนัทจึงได้กระจายกำลังออกไปค้นหาตามจุดอื่นๆ แต่ตนเองซึ่งออกเวรพอดีได้นั่งพักอยู่บริเวณร้านขายของชำ เป็นจังหวะเดียวกับที่นายนัทกำลังพยายามคลานออกมาจากท่อระบายน้ำที่วางกองอยู่ริมถนน ตนจึงได้ใช้อาวุธปืนประจำตัววิ่งเข้าไปทำการจับกุม โดยมีเจ้าหน้าที่พัสดุของเรือนจำจังหวัดกาญจนบุรีอีกหนึ่งคน ยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อขู่ไม่ให้นายนัทหลบหนีก่อนจะสามารถจับกุมตัวได้ดังกล่าว ทั้งนี้จากการตรวจสอบในเบื้องต้น พบว่าผู้ต้องขังชายทั้งสองรายที่หลบหนีออกมาได้ใช้ไม้ทำการดันลวดหนามที่อยู่บนกำแพงด้านหลังเรือนจำจนร่วงลงมาติดกับพื้น ก่อนจะปีนกำแพงข้ามมายังฝั่งถนน และวิ่งหลบหนีกันไปคนละทิศคนละทาง โชคดีที่เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องขังชายทั้งสองคนได้อย่างรวดเร็ว จึงไม่เกิดอันตรายกับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่รอบๆเรือนจำ ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน